ไม่ดีค่ะ
สอง
ดอกสองชุดครับผม
จะรีบเลยเจ้า
หยิบอะไรบ้างครับ
เจ้ามาเจ้า
หยิบแต่สวยดอกอะ
หยิบแต่สวยดอกเนาะ โอเคสองชุด
อันนี้เหรอ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ กี่บาทค่ะ
สองอันสามบาทเจ้า
สำหรับโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนนะครับของชาวลำพูนกันเลยทีเดียวก็ทุกคนจะมากราบไหว้สักการะแล้วก็มาขอพรกันที่กู่ช้างกู่ม้า
ร่วมอนุโมทนา สรรพสิ่ง คุณพระธรรมสามสิบแปด
โดยกู่ช้างกู่ม้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเจดีย์ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเจดีย์กู่ช้างข้างหลังเนี่ยจะเป็นกู่ม้า
พลังไทย ช้าง
เจดีย์ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช้างคู่บารมีของพระนางจามเทวีเป็นช้างศึกออกสู้รบเนี่ยเคยเป็นพาหนะทรงของพญามหัตตยศก็ข้างในเนี่ยจะบรรจุอัฐิของช้างปู่ก่ำงาเขียวนะครับช้างงาเขียวตัวเขียวนะครับประวัติเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับช้างตัวเนี้ยเวลาออกศึกเนี่ยหันหน้าไปทางทิศไหนเนี่ยศัตรูจะกลัวจะแพ้พ่ายนะครับวิ่งหนีกันประมาณนั้นเลย
มีบุญใหญ่มาฝากครับ ร่วมทำบุญซื้อที่ดินที่สมบัติ
ส่วนที่นี่เนี่ยก็ต้องแน่นอนว่าต้องมีคนมาแก้บนอย่างแน่นอนก็จะมีรูปปั้นม้ารูปปั้นช้างนางรำนะมาแก้บนกันมีอ้อยด้วยนะครับหรือใครไม่ได้เตรียมมาก็หาซื้อกันที่นี่ได้เลยนะ
จงคงกระพันเจ้าพระยาช้างผู้ก่ำงาเขียว อีตากระตังบันดาลดลทุกสรรพสิ่งที่มุ่งหมายสำเร็จในทุกประการในบัดดล ขันเข้าพรรษานั้นประกอบด้วยปัจจัยเซาสี่ทุกการเข้าพรรษาของเจ้าพ่อปู่จางนั้นจะเข้าพรรษาหลักหลังแปดวัน ส่วนปู่จางนั้นตั้งแต่วันนี้ จะแปด จะได้
นี่ครับไฮไลท์เด็ดของผมก็มาที่นี่ก็มาลอดท้องช้างดีกว่า ไฮไลท์เด็ดเลยพิธีลอดท้องช้างเจ้าพ่อกู่ช้างเดี๋ยวพามาลอดท้องช้าง นี่ ทำไงบ้าง เพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกรรมตามคำโบราณให้ลอดท้องช้างไปตามลูกศรสามรอบ ตั้งจิตอธิษฐาน ตามต้องการ แล้วนำเอาส้มปล่อย พรมตามตัวของเรา ไหนส้มปล่อย อ๋อน้ำส้มปล่อยนี่ อ๋อนี่น้ำส้มปล่อย ลอดท้องช้างนี่มีลูกศร ไปเลยไปก่อนเลย ปึ๊บ นี่ครับช้างตัวใหญ่ ลอดท้องช้าง รอบสองรอบสอง อ่าเรียบร้อยผมส้มปล่อยเรียบร้อยเชิญบูชาธูปเทียนของเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนรายได้นำไปบำรุงสถานกู่ช้าง อ่ะจุดสักหน่อย โอ้ <laughs> รัดแน่นเกินไม่เป็นไรต่อได้ต่อได้ นี่ โอ้ขาดขาดไม่เป็นไรต่อได้ฮะ นี่ อันนี้อะไร
คิดมากเฉย
<laughs> นึกว่าใบหวย ที่เขาไหว้ธูปกี่ดอกหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองดอก ครับสิบสองดอก นี่ครับเมื่อกี้เราลอดท้องช้างตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้คือหอชัยเจ้าพ่อกู่ช้างหอชัย ไปดูหน่อย หอชัย อืม เข้าไปได้ไหมครับ
อ่าตามสบายครับ ไหว้ข้างในได้เลย
เข้าไปดูข้างในหน่อยมีอะไรบ้าง อ๋อมีเสียงเซียมซีด้วย อืม มาเดี๋ยวเดินไปดูเจดีย์ดีกว่า นี่ฮะมีทั้งซ้ายทั้งขวา